ภายใต้ข้อเรียกร้อง3ข้อและอีก2ข้อไม่เอาคือรัฐประหารและ รัฐบาลที่เป็นขออภัยค่ะแล้วก็เป็นรัฐบาลพระราชทานค่ะ
ผมเองเนี่ยก็อยากจะให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีปัญหาอยากให้ทำทั้งฉบับใหม่
ครับวันนี้สดจากสน.สำราญราษฎร์นะครับ
พี่นนท์รู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนที่เข้าไปควบคุมตัวเป็นไงพี่ เรียบร้อยดี
ไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือกลุ่มคอมมิวนิสต์ในที่นี้ ครับ เพื่อให้เกิดความปั่นป่วน
แจ้งเข้ากรุ๊ปก่อนเลย
กระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบในราชอาณาจักร เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อรัฐธรรมนูญ จ่ายตังค์ยังครับ ล่วงละเมิดสิทธิของบุคคลทั่วไป
ท่านไออานนท์เนี่ยก็เป็น ทนายของกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับก็พวกเดิมพวกทักษิณน่ะนะเจ้าเดิมนะขบวนการเดิมวิธีการเดิมแบบเดิมก็เปลี่ยนตัวละครแค่นี้เอง นะครับมาเล่นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับวิธีนี้วิธีมันง่ายๆไม่ยากหรอกนะครับแล้วผมเรียนแล้วไปจะแก้รัฐธรรมนูญตามที่เขาต้องการสิ่งที่ตามมาเขาก็ได้คืบก็เอาศอกได้ศอกก็เอาวาได้วาก็จะเอาโยชน์ซึ่งหลักแบบนี้ รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเคยเผชิญเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเกิดการเผากรุงเทพมหานครจนมีการรับฟังความคิดเห็นมีการไลฟ์สด คุยกับแกนนำถ่ายทอดสดสถานีโทรทัศน์ทุกช่องกันตอนนั้นนะ คุยกับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงรับฟังความคิดเห็นโน่นนี่นั่งเถียงกันไปเถียงกันมาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาสุดท้ายเผากรุงเทพ นะครับซึ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดอีกนะมันเป็นปรากฏการณ์เดิมๆคนไทยมาขัดแย้งกันวิธีการมันง่ายจะตายนะครับแต่เมื่อตัดสินใจเดินมาเรื่องการแตกหักก็ว่าง่ายตาต่อตาฟันต่อฟันกันแล้วเนี่ยนะมามุกนี้ก็มากลยุทธ์นี้ก็ว่าต้องว่ากันที่สุดแต่มาเกมนี้นี่ปรับครม.ก็ปรับไปแล้วผมบอกไงปรับแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาปรับก็จะมีแต่ negative sum game ก็คงเห็นแล้วนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ผมอยู่ในระหว่างเดินทางฮะใส่เสื้อของ vihoknews ฮะใครต้องการก็สั่งได้แล้วฮะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะจะหมดละ สำหรับสีดำ สีดำแล้วก็มีแขนเหลืองแล้วก็ขอบสี ฟ้าเนี่ยมันจะมีชุดนี้นะครับที่ยังคงเหลืออยู่ นะครับก็เหลือ 2-3 ตัวนะผมจำไม่ผิดนะฮะที่เหลือก็ต้องสั่งจองเพิ่มเติม นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องการกวาดล้าง แกนนำนะครับ เยาวชนปลดแอกหรือว่าประชาชนปลดแอก นะครับการกวาดล้างครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วทำไม นะฮะกลุ่มประชาชนปลดแอกมีปรากฏการณ์อย่างไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนฮะปรากฏการณ์เราจะให้เห็นเรียงลำดับเนี่ยฮะหนึ่งก็คือเขามีการแถลงการที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะจัดการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นเรียกร้อง3เงื่อนไขไม่เอารัฐบาลแห่งชาติพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกต้องแก้รัฐธรรมนูญสวต้องออกไป นะครับนี่คือข้อเรียกร้องนะครับในขณะที่ปิยบุตรก็เจ้าเดิมบอกให้มีการยกเลิกบทเฉพาะกาล นะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือทนายอานนท์พร้อมแกนนำของเขา7คน ประชาชนปลดแอกถูกคำสั่งศาลทำการจับกุมเรียบ
ถ้าอยากจะคุยกันนะครับกับผู้มีอำนาจตัดสินใจ วันชุมนุมใหญ่ เรียนเชิญนะครับนายกรัฐมนตรีมาขึ้นเวทีพูดคุยกับเราเลยต่อหน้าประชาชนต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชน ไลฟ์สดให้เห็นกันทั่วประเทศไปเลยครับ ขอประกาศวันชุมนุมใหญ่ครั้งต่อไปนะครับเราจะกลับมาที่นี่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เจอกันนะครับวันที่16สิงหาคมเวลาบ่าย 3เป็นต้นไปครับบ่าย 3เป็นต้นไปเจอกัน
ภายใต้ข้อเรียกร้อง3ข้อและอีก2ข้อไม่เอาคือรัฐประหารและ รัฐบาลที่เป็นขออภัยค่ะแล้วก็เป็นรัฐบาลพระราชทานค่ะ
ฟอร์ดมองท่าทีของฝั่งที่เขาออกมา ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มเรายังไงครับ ที่ตอนนี้มีการระดมแล้วก็มีการประกาศว่าทางกลุ่มเราเนี่ยมีการพูดถึงในเรื่องของบินเบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มองท่าทียังไงแล้วก็ ต้องเตรียมแผนในการป้องกันรับมือหรือว่าปรับเปลี่ยนท่าทียังไงครับ
อันนี้หมายถึง speech ของทนายอานนท์ใช่ไหมครับ
อาชีวะครับ
อะไรนะครับ
อาชีวะครับ
ในส่วนของกลุ่มที่ออกมาต่อต้านใช่ไหมคะในที่นี้หมายถึงกลุ่มที่เพิ่งชุมนุมไปวันก่อน ท่าทีตรงนี้เราคิดว่า มันเป็น โมเดลเดิมอะค่ะ ที่เขาจัดตั้งขึ้นมาและสุดท้ายก็เห็นตามหน้าสื่อทั่วไปว่าใครอยู่เบื้องหลังขององค์กรตรงนั้น คือตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้กังวลอะไรเลยเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่า คนในประเทศนี้เนี่ยมีใจในการที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็เราไม่สามารถทนอยู่กับรัฐบาลแบบนี้ได้อีกต่อไป ส่วนคนที่เขาสามารถทนอยู่ได้ตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเขาได้เพิ่มเติมแต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยเราก็ยังจะคงมีการเรียกร้องต่อไป
ผมเองเนี่ยก็อยากจะให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีปัญหาอยากให้ทำทั้งฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากประชาชนแต่ในระหว่างกว่ามันจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันควรจะต้องแก้บางเรื่องก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ผมเห็นว่ามันแก้ง่ายมากนะครับก็คือยกเลิก279ยกเลิก269 270 271 272มันไม่ต้องถกเถียงกันเยอะนะยกเลิกเสร็จ ท่านประยุทธ์ก็ยังเป็นนายกต่อครม.ก็ยังอยู่ต่อสสก็ยังอยู่ต่อนะครับเพียงแต่ว่าเราจัดการปัญหาที่มันผิดหลักการรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาออกไปก่อนนะครับนอกจากนั้นในทางการเมืองมันอาจจะ ช่วยลด บรรยากาศนะครับอุณหภูมิในทางการเมืองที่มันร้อนแรงมากขึ้นนอกสภาตอนนี้นะครับ
ไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมหรือสุจริต เพื่อให้เกิดความปั่นป่วน
แจ้งเข้ากรุ๊ปก่อนเลย
กระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน ล่วงละเมิดสิทธิของคนทั่วไป
ครับวันนี้สดจากสน.สำราญราษฎร์นะครับ
พี่นนท์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ยังไม่รู้ครับเขายังไม่ได้แจ้งข้อหาครับ
ตอนที่เข้าไปควบคุมตัวเป็นไงพี่
ก็เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยดี กังวลอะไรไหม
ยังครับเดี๋ยวรอทนายมาครับทนาย
ศูนย์ทนายเหรอพี่
ครับคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศสดจากสน.สำราญราษฎร์นะครับทนายอานนท์นำพานะครับถูกตำรวจคุมตัวมาที่สน.นะครับผม จากข้อหาการ ชุมนุมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทนายอานนท์ก็ได้มีการโพสต์ใน Facebook นะครับว่าผมโดนจับแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับอยู่ที่สน.สำราญราษฎร์นะครับผมโดย ทนายอานนท์นำพานะครับเป็นผู้ต้องหาที่7ซึ่งต้องการ ว่ากระทำผิดฐานร่วมกันกระทำให้ประชาชน ให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่ง ครับ
ระวังหัวระวังหัว
ก็
ก้มนิดนึงก้มนิดนึง
เพื่อไม่ใช่เพื่อแสดงความเห็นหรือติชมสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินนะครับ
หัว ก้มนิดนึงครับ
รวมถึงข้อหาที่2นะครับคือการร่วมกันมั่วสุมกันตั้งแต่10คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ใ
สิ่งเหล่านี้เราคงเห็นในเชิงปรากฏการณ์แล้วนะครับว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ก็เกิดเพราะอะไรและได้เห็นในเชิงปรากฏการณ์ในเชิงการวิเคราะห์ ในเชิงการวิเคราะห์ก็มองว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองของ ทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายหนึ่งก็ เป็นฝ่ายเยาวชนปลดแอกที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่าตัวจริงสุดท้ายจะปรากฏก็คือยกระดับขึ้นมา จากเยาวชนปลดแอกเป็นประชาชนปลดแอกซึ่งเขาเปิดแถลงข่าวเป็นทางการว่าเป็นประชาชนปลดแอกเนี่ยผมเรียนไว้แล้วมันจะเป็นประชาชนปลดแอก นะครับในเชิงการ สังเคราะห์นะครับในเชิงการสังเคราะห์ผมบอกไว้ก่อนหน้านั้นอีก นะครับบอกว่าคนกลุ่มนี้ หลังจากที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ประกาศตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาเมื่อไหร่ นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือฝั่งไอ้แมวจะรุกหนักนะครับ จากเดิมที่ยอมแก้ไขรัฐธรรมนูญและฟังความคิดเห็นของนักศึกษานะครับเขาจะรุกแล้วก็พูดได้วันเดียวตั้งได้วันเดียวรุกเลย นะครับออกแถลงการอย่างกระทันหันขึ้นมานะครับตั้ง3เงื่อนไขสวต้องออกไปต้องแก้รัฐธรรมนูญพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกไม่เอารัฐบาลแห่งชาติ นะครับ ก็แถลงอย่างเต็มรูปแบบในขณะเดียวกันปิยบุตรซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ นะครับซึ่งถูกยุบพรรคไปแล้วถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ออกมาแถลง เรียกร้อง นะครับให้มีการ ยกเลิกบทเฉพาะกาล นะครับที่ มีสว นะครับ250 คน แล้วก็คำสั่งอื่นใดของคสช.ทั้งหมด นะครับโดยข้อเรียกร้องนี้บังเอิญนะไปตรงกับคณะกลุ่มประชาชนปลดแอกนะที่ยกระดับจากกลุ่มเยาวชนปลดแอกขึ้นมาผมบอกแล้วสุดท้ายเดี๋ยวตัวจริงปรากฏ นะครับ ขึ้นมาแปลกนะบังเอิญมันตรงกันพอดีนะครับนั่นชัดเจนนะฮะว่ากลุ่มชุดนี้เขามีเป้าหมายอะไร แล้วก็มีเจตนารมณ์อย่างไรได้เป็นคนกลุ่มพวกเดียวกันหรือไม่ ในขณะที่ ฝั่งของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็มีการเดินเกม นะครับด้วยมีการจับกุมแกนนำ ทั้งหมด7คน จับกุมอานนท์ก่อนแล้วก็ไปจับกุมอะไรที่จากระยองก็ไล่มาทั้งหมด7คนที่เป็นแกนนำชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดนข้อหาตามมาตรา116นะครับแล้วก็ ยุยงปลุกปั่นกีดขวางการจราจรนะครับ ทำให้เกิดการแพร่เชื้อการแพร่ระบาดก็โดนทุกเม็ด นะครับ 3-4 ข้อหา โดนเต็มเหนียวเลยนะครับผมก็ไปนั่งดูไลฟ์สดตั้งแต่ถูกจับอานนท์ก็ตกใจโดนจับได้ยังไงไม่มีวี่แววว่าจะโดนจับ ขึ้นมาแล้วก็โดนจับกุมแล้วก็นำตัวมาที่โรงพัก อานนท์จากเดิมซึ่งเป็นทนายความอ้างว่าเป็นทนายความสิทธิมนุษยชนซึ่งตั้งตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งมาก่อนนี่ก็เป็นทนายความของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับที่เกี่ยวข้องกับมาตรา112เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของรัฐเยอะแยะเลยทนายอานนท์เนี่ยนะครับเป็นคนที่เป็นทนายความ นะครับ คราวนี้ตกมาเป็นผู้ต้องหาเอง นะครับแล้วก็ต้องมีทนายความคนอื่นมาช่วยเหลือ ประเด็นที่น่าสนใจนะครับหลังจากนี้นะในเชิงการวิเคราะห์ต้องดูว่าใคร เป็นคนมาประกันตัวเอาเงินมาจากไหน นะครับเอาล่ะในเชิงการสังเคราะห์ผมเคยบอกไป นะครับเกมนี้มันมีทางเลือกอยู่2ทาง แล้วบอกจับตามองให้ดี หลังจากมีการตั้งคณะรัฐมนตรีเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ซึ่งผมบอกไว้แล้วนะครับว่าทางเลือกมันมี2ทางนะ 1. เลือกความสามัคคีนะครับตั้งสภาปฏิรูปแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขโน่นนี่นั่นให้สภาปฏิรูปดำเนินการเชิญ4ท่านมากับ2กวาดล้างแกนนำให้หมด นะครับแต่มันจะมีปัญหาเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็เดินเรื่องของการกวาดล้างไล่จับกุมหมดเลยนะครับเกมของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ไล่กวาดล้างแกนนำหมดเลยไล่จับหมดเลย นะครับ แล้วก็ผมเคยบอกไว้ว่าคอยดูฮะเกมจะไปอยู่ของฝ่ายทักษิณฝ่ายทักษิณจะต้องบุก เขาก็บุกจริงๆเขาก็ออกแถลงการจะจัดชุมนุมใหญ่วันที่16โน่นนี่นั่น คราวนี้สิ่งที่หลังจากนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันแล้วนี่ นะครับผมบอกแล้วสุดท้ายปลายทางเรื่องของการ กวาดล้างจะไปจบที่การชุมนุมใหญ่ สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ยอมถอย <coughs> นะตั้งรัฐธรรมนูญรับฟังความคิดเห็นโน่นนี่นั่น นะผมบอกว่าคอยดูดิ <laughs> ทักษิณเนี่ยฝ่ายทักษิณจะเป็นคนกำหนดเกมเขาก็มากำหนดเกมกำหนดเวลาใหม่ <coughs> กำหนดทิศทางใหม่ นะครับให้พลเอกประยุทธ์เดินพลเอกประยุทธ์ก็ต้องจำเป็นต้องบุก ก็เป็นอย่างนี้เห็นก็จำเป็นต้องบุกเสร็จเกิดอะไรขึ้นก็มีการจับกุมแกนนำกวาดล้างแกนนำ เกิดขึ้น ในเวลานี้ นะครับที่เราเห็น ก็การจับกุมแกนนำก็เกิดขึ้น นะครับจากนี้ไปล่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์เท่านั้นแหละผมบอกไว้ล่วงหน้าแล้วมันจะเกิดอย่างเงี้ยมันมี2ทางแค่นั้นน่ะนะฮะจะกวาดล้างหรือว่าจะสามัคคีเขาตัดสินใจกวาดล้างกันนี่ก็ต้องกวาดล้างอย่างที่เห็นจบไหมไม่จบหรอก นะฟันธงเลยไม่จบ นะครับ เรื่องนี้จบหรือไม่ผมสังเคราะห์ไปแล้วว่าไม่จบแล้วก็มันจะต้องมีทางเลือก2ทางอ่ะฝ่ายทักษิณก็ต้องลุกหนักนั่นหมายความว่าไปจับแกนนำเขาเนี่ยหลักเนี่ยเคยเกิดขึ้นแบบมาก่อนไหมเกิดขึ้นมาก่อนครับในปี 2552 มีการจับกุมวีระมุสิกพงศ์จตุพรพรหมพันธ์แกนนำณัฐวุฒิใสเกลือแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับหลังการสลายการชุมนุมในปี 2552 นะครับท่านผู้ชมทราบไหมเกิดอะไรขึ้น มีการต่อรองนะครับผ่านหนังสือพิมพ์ <coughs> นะครับ ไทยโพสต์ผมจำได้ ไม่ใช่ไทยโพสต์หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์สมัยนั้น นะครับไอ้แมวบอกมาเลยว่าถ้าไม่ปล่อยแกนนำเขาจะมีเรื่องทันที ไม่นานคุณสนธิลิ้มทองกุลถูกยิง มีการปล่อยข่าวว่าเป็นฝีมือของสถาบันหรือเปล่าเป็นคนฝีมือของทหารหรือเปล่ายิงกันเองหรือเปล่าไม่ใช่ฮะเขาทำนะครับ ก็เริ่มชัดเจนขึ้น นะครับในตอนนั้นตอนนี้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่จับตามองให้ดี นะครับแต่ความสงบจะเกิดขึ้นไหมอย่าหวังนะครับ ความสงบจะไม่เกิดขึ้นแล้ว ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเมื่อไม่เริ่มต้นที่ความสามัคคีมุ่งหน้าสู่การเผชิญหน้า นะครับสถานการณ์ก็จะมุ่งสู่เหตุการณ์เมษาจลาจลและพฤษภาทะเลเพลิงเกิดขึ้นแต่คราวนี้มันจะเปลี่ยนตัวละครเดิมจากเดิมเป็นกลุ่ม คนแก่นะว่าง่ายๆนะเป็นอ้างมาเป็นประชาชนเป็นแกนนำตอนนี้แกนนำเสื้อแดงติดคุกหมดแล้วเนี่ย เขาก็เปลี่ยนคนกลุ่มใหม่เป็นเยาวชนขึ้นมา นะครับก็เปลี่ยนแกนนำขึ้นมามาสู้เป็นอานนท์เป็นโน่นนี่นั่นขึ้นมาสู้ นะครับซึ่งแน่นอนฮะมันจะเห็นการปิดถนนก่อความวุ่นวายและผมเคยเรียนว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ย แก๊งปาหิน แก๊งโปรยเรือใบ การก่อวินาศกรรมจะเกิดขึ้นเพราะเป็นหลักการก่อการร้าย บีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการต่อสู้ในรูปแบบที่พลเอกประยุทธ์กำลังทำอยู่นะเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะในปี52ปี53ปี56ปี57เนี่ยถ้าศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองอย่างลึกซึ้งนะ เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะหลักคิดที่เกิดว่าโอ๊ยมันมีไม่กี่คนหรอก 20-30 คนเนี่ยไปจับเถอะ เดี๋ยวไปจับเดี๋ยวก็จบไอ้พวกนี้ขี้กลัวเนี่ยคิดแบบทหารจริงๆความจริงไม่ใช่นะ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองท่านผู้ชมคอยดูแล้วกันนะมันจะมีตัวละครใหม่อีกจะมีตัวละครมาเรื่อยๆเรื่อยๆและอย่างความชอบธรรมที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่กำลังส่งผลทำให้ ฝ่ายต่อต้านนะก็เรียกว่าต่อต้านชาติหรือชังชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีความชอบธรรมมากขึ้น เพราะ ความยุติธรรมเสมอภาค ทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ จากนี้ไปบางคนถามว่าความสงบจะเกิดขึ้นไหมไม่สงบแล้ว นะครับประเทศไทยจะไม่สงบสภาวะเศรษฐกิจจะดีไหมพลเอกประยุทธ์แก้เกมด้วยการเอา คุณดอนนะซึ่งเป็นปลัด กระทรวงการต่างประเทศขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากนั้นขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีหวังจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งผมเคยบอกไว้นะครับว่าเดินเกมกวาดล้างได้แต่สิ่งที่มันตามมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเขาก็แก้เกมเอาคุณดอนซึ่งอยู่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยมาดูเรื่องงานเศรษฐกิจด้วย นะครับแล้วก็เอารองนายกรัฐมนตรีชุดใหม่ที่มาดูแลเรื่องเศรษฐกิจหวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น นะครับ รูปแบบแบบนี้จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นไหมผมว่ายาก ยากนะ เพราะเข้าใจว่าจะไปเอานักลงทุนให้รัฐมนตรีต่างประเทศเป็นรองนายกไปเชิญต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยให้มากขึ้น นะครับก็ คือเอาภาคปฏิบัติการ นะหลักที่พลเอกประยุทธ์กำลังคิดอยู่เรียกว่าหลักจุลภาคไม่ได้ใช้หลักมหภาคนะครับนั่นหมายความว่าการขับเคลื่อนของมันเป็นไปได้แต่ช้า สภาวะเศรษฐกิจของไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับมีการประเมินในไตรมาสที่2นะครับว่า GDP ของไทยเนี่ยจะร่วงถึง 6-10 ในขณะที่ฟิลิปปินส์ร่วงที่ 16 ในขณะที่สิงคโปร์ร่วงที่ 41.2 จนเป็นที่มาของลีเซียนลุง นะครับนายกรัฐมนตรีต้องประกาศลาออกเพราะแก้ไขปัญหาโควิดไม่ได้ในสหรัฐอเมริกา GDP ติดลบอยู่ที่ 35 นะครับนั่นหมายความว่าประเทศไทยมีโอกาสที่สุดที่จะฟื้นสภาวะเศรษฐกิจเพราะเราแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้ นะครับตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆติดโควิดเรื่อยๆแต่ก็เข้า ศูนย์กักโรค นะครับเป็นที่เรียบร้อย state quarantine เธอนะครับเนี่ยนะก็เข้าศูนย์กักโรคเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ในประเทศไทยเราอยู่ได้อย่างสบายนะฮะเพราะว่าแก้ไขปัญหาโควิดมาถูกทางในเฟสที่1นะผมเคยเรียนไว้นะครับในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองให้ดูฮะวันที่1กรกฎาคมพุทธศักราช2563เป็นต้นมาสถานการณ์การเมืองการปกครองการต่างประเทศสังคมเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยนะครับจะวุ่นวายสำหรับประเทศไทยแบบนี้เป็นที่ผมเรียนไว้มัน เพราะรัฐบาลเดินผิดนะครับทางออกของพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นผมบอกไว้มี2ทางนะฮะ1เลือก4ท่านมานะครับแล้วก็สร้างความสามัคคี2กวาดล้างนะครับแต่จะไม่มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ หุ้นส่วนคอยดูแล้วกันนะฮะหุ้นส่วนรู้แล้วกันนะเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมนะครับตอนนี้เขาเดินเกมกวาดล้างละอย่างที่ผมว่าเขาเดินเกมกวาดล้างจับกุมแกนนำทั้งหมดละ นะครับแกนนำจะจบไหมผมว่าไม่จบอ่ะนะไปดูนะไม่จบเกมนี้มันมีต่อนะครับไอ้แมวไม่ยอมหรอกไม่หยุดหรอกเดินเกมต่อนะครับ เราผู้ชมก็ชมต่อไปผมก็เรียนไว้ว่าทางออกที่ดีที่สุดคืออะไรแต่เขาจะกำลังนำประเทศเข้าสู่ปี 2552 และปี 2553 คือการจลาจลและกระเผากลางกรุงเทพมหานครโดยใช้ กลุ่มเสื้อแดงนั่นแหละไม่มีพวกไหนหรอกอ้างปลดเยาวชนปลดองค์ปลดแอกกับแกก็ท่านไออานนท์เนี่ยก็เป็น ทนายของกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับก็พวกเดิมพวกทักษิณน่ะนะเจ้าเดิมน่ะขบวนการเดิมวิธีการเดิมแบบเดิมก็เปลี่ยนตัวละครแค่นี้เอง นะครับมาเล่นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับวิธีนี้วิธีมันง่ายๆไม่ยากหรอกนะครับแล้วผมเรียนแล้วไงไปจะแก้รัฐธรรมนูญตามที่เขาต้องการสิ่งที่ตามมาเขาก็ได้คืบก็เอาศอกได้ศอกก็เอาวาได้วาก็จะเอาโยชน์ซึ่งหลักแบบนี้ รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเคยเผชิญเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเกิดการเผากรุงเทพมหานครจนมีการรับฟังความคิดเห็นมีการไลฟ์สด คุยกับแกนนำถ่ายทอดสดสถานีโทรทัศน์ทุกช่องนะตอนนั้นนะ คุยกับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงรับฟังความคิดเห็นโน่นนี่นั่งเถียงกันไปเถียงกันมาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาสุดท้ายเผากรุงเทพ นะครับซึ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดอีกนะมันเป็นปรากฏการณ์เดิมๆคนไทยมาขัดแย้งกันวิธีการมันง่ายจะตายนะครับแต่เมื่อตัดสินใจเดินมาเรื่องการแตกหักก็ว่าง่ายตาต่อตาฟันต่อฟันกันแล้วเนี่ยนะมามุกนี้ก็ มากลยุทธ์นี้ก็ว่าต้องว่ากันที่สุดมาเกมนี้นี่ปรับครม.ก็ปรับไปแล้วผมบอกไงปรับแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาปรับก็จะมีแต่ negative sum game ก็คงเห็นแล้วนะครับตอนนี้ขบวนการการกวาดล้างก็เกิดขึ้นดูว่าพลเอกประยุทธ์จะไปสุดไหมนะถ้าไปสุด นะโอกาสจะทำให้เศรษฐกิจดีไหมก็ยากแหละไม่ง่ายนะครับเพราะคนเหล่านี้มันจะก่อกวนวุ่นวายก่อความวุ่นวายบอกมี10 20 คน30 คนแค่นี้เองจับไปสิผมก็อยากดูเหมือนกันนะว่าจะมีตัวละครใหม่ไหมซึ่งตอนนี้ความชอบธรรมไปตกอยู่ที่ฝ่ายตรงข้าม นะครับสถานการณ์การทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยจึงเข้มข้นและเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองฮะจับตามองให้ดีฮะประเทศไทยกำลังเข้าสู่อะไรทราบไหมฮะกำลังเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จงจดจำคำพ่อสอนไว้ จดจำให้ขึ้นใจคนไทยทุกคน จดจำไว้แล้วนำไปปฏิบัติตน แนะนำคน ให้ปฏิบัติตาม พ่อสอนว่าให้ทำตน เป็นคนดี ให้รู้รัก สามัคคีทั่วเขตคาม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดตำช้าเลวทราม ทำเพื่อชาวสยามไม่ใช่ทำเพื่อตนเอง คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่งกับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ ชาติไทยจะได้รุ่งเรือง ดังพ่อตั้งใจ